สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับ4นักชกไทยนะครับในรายการ ONE Championship นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น4นักชกที่พิกัดเดียวกันรุ่นเดียวกันนี้ดีที่สุดของรุ่นก็ว่าได้นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นแชมป์นะครับแชมป์โลก ONE Championship ทั้งหมดเลยนะครับก็เริ่มที่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทนะครับคิกบ็อกซิ่งนะครับก็เพิ่งป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกนะครับครั้งแรกนะครับด้วยการชนะน็อกเจ้าแดเนียลวิลเลียมนะครับก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จนะครับเรียกได้ว่าอนาคตนะครับต่อไปนะครับของซุปเปอร์เล็กนะครับก็อยากจะชิงแชมป์โลกนะครับรุ่นฟลายเวทนะครับในรูปแบบมวยไทยนะครับกับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่ประกบให้เจอกันแต่รถถังถอนนะครับคราวนี้ซุปเปอร์เล็กก็อยากไปล่าเข็มขัดแชมป์เส้นที่2นะครับกับรถถังนะครับและวัดกันไปเลยนะครับว่าแชมป์โลกนะครับรุ่นฟลายเวทนะครับรุ่นนี้พิกัดนี้นะครับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเจอแชมป์โลกมวยไทยนะครับใครจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับนี่คือดีที่สุดในรุ่นฟลายเวทนะครับก็ต่อมานะครับก็เป็นเรียกได้ว่าดีที่สุดของรุ่นแบนตัมเวทนะครับรูปแบบมวยไทยนะครับก็นั่นก็คือน้องโอฮาม่ามวยไทยนะครับก็น้องโอนี่ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกนี่มาแล้วหลายครั้งนะครับเจอกับนักมวยไทยก็เยอะนะครับครั้งล่าสุดนี่ก็ชนะน็อกเจ้า ลามาซานอฟนะครับก็ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกไว้ได้อย่างสวยสดงดงามนะครับและก็มีโปรแกรมนะครับที่จะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันเสาร์ที่ 22 เมษายนนะครับณสนามมวยลุมพินีนะครับก็งานนี้นะครับก็เจอเรียกได้ว่าเจอเจ้าโจนาธานนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับอันนี้นี่น้องโอนี่จะประมาทไม่ได้นะครับเจ้าโจนาธานแฮกเกอร์ดีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่อันตรายนะครับนี่แหละครับคือน้องโอนะครับเขาถึงอายุจะเยอะนะครับแต่เรียกได้ว่าเราไปเช็คสถิติการป้องกันแชมป์ย้อนหลังนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเรียกได้ว่าชนะน็อกซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็นี่แหละครับคือน้องโอนะครับดีที่สุดนะครับในรุ่นแบนตัมเวทในรูปแบบมวยไทยนะครับก็ถือว่าเป็นนักมวยไทยนะครับที่อายุเยอะก็จริงนะครับแต่ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกได้ยาวนานมากๆครับและดีที่สุดของรุ่นนะครับ ต่อมานะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับนั่นก็คือรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับแหมก็ซุปเปอร์เล็กก็อยากจะวัดฝีมือนะครับชิงกันนะครับเป็นเรียกว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งรุ่นฟลายเวทนะครับอันนี้ก็รอในอนาคตนะครับแต่รถถังนะครับมีโปรแกรมที่จะป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกอยู่แล้วนะครับที่สหรัฐอเมริกานะครับก็เป็นทางด้านรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับก็จะเจอกับไอ้หนุ่มผมยาวนะครับเฮกาดทาบาเลสนะครับก็ถือว่าแหมเหมือนช่างแอร์ในตำนานเลยนะครับสำหรับผู้ท้าชิงของรถถังนะครับก็ว่ากันว่านี่เขาคนนี้นะครับไม่ธรรมดานะครับรถถังก็เพิ่งแต่งงานไปนะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็เริ่มเก็บตัวฟิตซ้อมแล้วนะครับก็มุ่งมั่นตั้งใจนะครับอยากจะไปสร้างชื่อเสียงนะครับที่สหรัฐนะครับอันนี้นี่เราก็รอดูนะครับว่ารถถังนะครับจะป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกชนะอย่างสวยสดงดงามหรือเปล่านะครับถ้าในอนาคตนะครับ รถถังเขาชนะไฟต์นี้นะครับในอนาคตเขาจะต้องมาเจอกับซุปเปอร์เล็กอีกแน่นอนนะครับแต่จะเป็นในรูปแบบมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเพื่อวัดกันไปเลยนะครับว่าแชมป์โลกรุ่นฟลายเวทเนี่ยครับใครดีที่สุดนะครับ และคนนี้นะครับแชมป์โลกรุ่นเฟเธอร์เวทมวยไทยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าดังระเบิดระเบ้อนะครับทั่วโลกนี่ให้การยอมรับนะครับเรียกได้ว่าพิกัดเท่ากันในพิกัดเดียวกันนี่ใครก็ได้นะครับเรียกได้ว่าเขาเป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่เรียกว่าดีที่สุดในชั่วโมงนี้เลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือสายดาราตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็เพิ่งจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกนะครับครั้งแรกนะครับโดยการเตะขานะครับชนะน็อกจามานยูซูพอฟนะครับเพียงแค่ยกแรกนะครับใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีของยกแรกเนี่ยก็ว่าได้นะครับชั่วโมงนี้นี่แฟนมวยก็ตั้งคำถามนะครับว่าไฟต์ต่อไปนะครับเขาจะเจอกับใครนะครับซึ่ง ranking อันดับหนึ่งในรุ่นนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นก็คือซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนะครับและอันดับ 4 นี่ก็จะเป็นสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องแหมก็ต่างมีแต่ด่านอรหันต์นะครับแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าชั่วโมงนี้ตะวันฉายสู้ได้ทุกคนในโลกนี้แน่นอนนะครับนี่คือเรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่ดีที่สุดนะครับชั่วโมงนี้แฟนมวยล่ะครับรักใครชอบใครนะครับในจำนวน 4 คนนี้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับก็หากผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับหรือต้องการลุ้นมวยนะครับแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับมีระบบมาตรฐานนะครับเดิมพันมวยนะครับมวยพักยกนะครับมีเรทราคาให้ดูนะครับพร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับสนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับฝากไว้ด้วยครับ